นี่ครับ ชุดโซล่าบ็อก เขาเรียกว่าชุดโซล่าบ็อกใช่ไหม
ใช่ครับโซล่าบ็อก
เอา ทดสอบ
วันนี้ก็มา
นี่ลูกค้าสั่งมา 4ชุด
ครับ ครับ
นะครับ
วันนี้ส่งให้4ชุดก่อน
4ชุดนะครับ
ครับไม่ทัน
มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
ตัวนี้ก็จะประกอบด้วยชุดโซล่าบ็อกนะครับ1ชุดก็จะประกอบด้วยตัว charger 30 แอมป์นะครับด้านในก็จะมีแบตเตอรี่อันนี้เราให้แบตเตอรี่ลูกใหญ่เลย
แบตเตอรี่ลูกใหญ่
ครับขนาด12 แอมป์นะครับ12
ครับ
โวลต์ 12 แอมป์แล้วก็ในชุดจะมีชุดหลอดไฟให้
หลอดไฟให้
ใช่นะครับ1หลอดแล้วก็ขั้วหลอดไฟนะครับตัวนี้ตามนี้เลยนะครับการเก็บสายไฟนะครับดูการ
ครับ
wiring สายไฟก็เป็นระเบียบนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็จะมี
มีอะไร
จุดใช้งานตัวนี้นะครับ
เวอร์ชั่น
ตัวนี้ก็จะมี charger นะครับเปิดเสียบชาร์จมือถือได้
อันนี้ไฟเท่าไหร่ 13
อันนี้ 13.3 อัดมาเต็มเลยครับ
13.3 อัดมาเต็มครับ
ใช่เต็ม max ครับ แล้วก็ ช่องเสียบชาร์จมือถือ เปิดพัดลมนะครับอันนี้เสียบชาร์จมือถือ เดี๋ยวพัดลมนี่มีพัดลมให้ด้วยอันนี้มารีวิวนะครับมา test
อ๋อนี่พัดลมครับ
ครับ 12 โวลต์นอนในรถได้ครับเหมาะกับหน้างานรถขุด นะครับเหมาะมาก
แรงไหม
แรงครับ
ไหนลองดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ใครสนใจมาดูเร็ว โอ้ แจ๋วเลย
นะครับ
พัดลมเปิดได้กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
เปิดได้ 5-6 ชั่วโมงเลยนะครับ
5-6 ชั่วโมงเลย
ใช่ เนี่ย ในไฟลดไปอยู่ที่13 โวลต์นะครับเมื่อกี้ 13.3 ก็ลดไป 0.3 โวลต์
ครับ
นะครับ 1 ชั่วโมง
ก็ถือว่า
1ชั่วโมงเย็นอยู่
เย็นอยู่นะ เย็นอยู่เย็นอยู่
ครับปรับระดับได้ slow fast แต่ถ้าหนาวๆหน่อยก็ปรับลดความแรงหน่อย ชาร์จมือถือไปพร้อมได้เลยครับนี่
ชาร์จมือถือได้พร้อมเลย
ใช่เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ใช้สวิตช์ควบคุมเหมือนเดิมตัวนี้ปิดก็ดับ
ครับ
ใช่เปิดก็ติดนะครับ ส่วนหลอดไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่หลอดไฟฝั่งนี้เป็นแมนนวล
อ๋อนี่หลอดไฟ
ที่พี่ตีนบอกว่าแมนนวลก็อยู่แยกให้มันตัวนี้อันนี้กล่องนี้พิเศษก็ว่ามันจะปิดได้ อิสระเลย
กันฝนได้เนาะ
ใช่ครับมันอิสระเลยไม่เหมือนในกล่องที่มารีวิวนะครับ
ดีมาก ครับ
อันนี้จะปิดอิสระได้เลย แล้วก็หลอดไฟในเซ็ตก็จะ ลอง test หลอดไฟให้ดูเลยนะครับ
เทสดูเลยครับ ไอ ไอ้อะไร ไอ้นี้ทำไมที่เขาสั่ง
ครับ
ที่เสี่ยจะส่งให้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็ จัดส่งจริงครับ ไม่มี
จัดส่งจริงเลยใช่ไหมอ๋อนี่ที่รีวิวนี่รีวิวจัดส่งเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับที่
จัดส่งของ
สั่งให้ลูกค้าสั่งแล้วตัวนี้
ก่อนจัดส่ง
ชุดละ 2,700 บาท
ครับ ครับตอนนี้ก็มีสองช่องอิสระเหมือนเดิม
ผมจะเปิดดูข้างใน
ด้านในครับพี่ดูการเดินสายได้
อ๋อ
ครับแบตเตอรี่ให้ใหญ่กว่าพิเศษกว่าท้องตลาดนะครับ
ให้ใหญ่
อันนี้ 12 แอมป์ ครับตลาดทั่วไปจะให้แค่ 5 แอมป์นี่ลูกนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดู เนี่ยครับต่างกันเยอะเลย อันนี้ท้องตลาดทั่วไปจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เสียได้สี่เครื่องแล้วนะ
เนี่ยครับดูต่าง
ฮะ
ครับ
กันเยอะไหม
โอ้
ผู้เล็กมากเลยเนาะ
ใช่
ตามท้องตลาดนะครับ
ทั่วไปจะให้แค่นี้
อ้าวส่งสี่เครื่องแล้วครับผม
แล้วก็อันนี้
เดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆ
เป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นแบตลิเธียม
นี่นะ
ใช่
นี่แบตลิเธียมเหรอ
แบตลิเธียมครับ ถ้ายังไม่ประกอบจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ ครับอันนี้1เซตเขาเรียก1เซตจะมี4เซลล์1 2 3 4จะเป็น12โวลต์
ครับ นี่12โวลต์
ใช่ครับต้องใช้4เซลล์
แล้วตัวนี้ล่ะ
อันนี้12โวลต์เหมือนกันแต่ว่าเป็น8เซลล์
อ๋อ8เซลล์
ใช่8เซลล์ก็คือ4เซลล์เนี่ยจะเป็นขนาด6แอมป์
ครับ
เราเอา6แอมป์มาบวกกัน6แอมป์ก็เป็น12แอมป์ตัวนี้เท่ากับแบตลูกนี้เลยครับดูขนาดต่างกันเยอะเลย เบากว่าด้วยครับเบากว่าเยอะเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้แอมป์เท่ากันแล้วตอนนี้ประสิทธิภาพของเขาคือ จ่ายโหลดได้ แรงกว่า
ครับ
แรงดันไฟลดลงช้ากว่า
อ๋อ
แล้วก็ ชาร์จเต็มเร็วกว่า
ตัวนี้ชาร์จเต็มเร็ว
ใช่ครับแป๊บเดียวก็เต็มแล้วตัวนี้ ราคาต่อเซลล์แพงแพงหน่อย
นี่นะ
ครับครับเขาขายเป็นเซลล์เซลล์หนึ่งก็อยู่ประมาณ60กว่าบาทอันนี้เป็นแบตใหม่นะครับปี2022เลย
นี่นะ
ใช่ที่ผมประกอบอยู่ตัวนี้ ครับก็จะมีหลายทางเลือกให้กับลูกค้าได้เลือกแล้วแต่ budget เงินในกระเป๋าของเรานะครับ
ตัวนี้ สามารถเปิดไฟได้กี่ชั่วโมง
อันนี้ถ้าหนึ่งหลอดเนี่ยครับ test แล้วก็อยู่ประมาณ13ชั่วโมง
อ๋อหลอดนี่นะ
ใช่ครับทั้งคืนเนี่ย
ได้ 13 ชั่วโมง
ครับผมนี่จะ test ระบบ auto ให้ดูนะครับนี่ auto
ครับ
ผมเซตมาแล้วเวลาเราไม่ได้เสียบแผงมันจะตัดเข้าอัตโนมัติเลย ครับพอแรงดันไฟมันลดลงถึง 11.5 มันก็จะตัด
อ๋อ 11.5 มันตัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ถ้ามีแผงเข้ามาชาร์จเดี๋ยวลองเสียบแผงดูเนาะ ถ้าตอนเช้าอย่างกับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วมีแสงไฟเข้ามาชาร์จ
ครับ
มันก็จะหน่วงเวลาประมาณ1นาทีเสร็จปุ๊บมันก็จะตัดหลอดไฟให้ดับ
นี่ครับเรามีแผงโซลาร์เซลล์ให้
นี่แผงมาแล้ว เห็นไหมพี่ตินตัดแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ
ตัดแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราดูประมาณมันจะหน่วงประมาณ1นาที เพื่อตรวจจับแสงค่าของแสงก่อนว่ามันเป็นแสงของพระอาทิตย์หรือว่าเป็นแสงของหลอดไฟ มันจะหน่วงประมาณ1นาทีนะครับถ้ามันจับได้เป็นแสงของพระอาทิตย์มันก็จะตัดทันทีเลย ตัดให้หลอดไฟตัวนี้ดับ
ครับ
ครับต้องรอเวลานิดหนึ่งเดี๋ยวเรา test ดูก่อน แต่นี้เรามาช่วงโพลเพลย์ไง
ใช่ใช่
ครับมันก็เลย ไม่อันนี้เท่าไหร่มันยังชาร์จเข้าระบบอยู่ ตัดยัง
อันนี้ตั้งอะไร
อันนี้เนี่ยผมตั้งไว้13 ชั่วโมง
อ๋อ13 ชั่วโมง
13 ชั่วโมง เดี๋ยวนะ นี่ตัดแล้ว
นี่ดับแล้ว
ออโต้ นะครับเนี่ยสมมุติว่าตอนเช้านะครับ
ครับ
เป็นไฟคอกวัวเนี่ยตอนเช้าปุ๊บมันก็จะตัดเอง พอเราถอดแผงโซลาร์เซลล์อันนี้สมมุติว่าจะเป็นกลางคืน ไฟไม่ได้ชาร์จเข้าระบบแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยว
กลางคืน
อันนี้สมมติว่าเป็นกลางคืนถอดปุ๊บ สัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์หายไปมันจะหน่วงประมาณ1 นาทีเหมือนกันแล้วมันก็จะสว่างอัตโนมัติ
สว่างเองไหมครับ
แป๊บหนึ่งครับ
1 นาที
ใช่ครับ1 นาทีในการประมวลผล
ติดไหม
ติดแล้ว ทำตัดเข้าหลอดมันจะติดเลยครับ ถ้ามันติดสัญลักษณ์ตรงหลอดนี้มันจะขึ้นนะครับนี่ตรงนี้ มันจะปุ๊บขึ้นมาเป็นรูปหลอดแล้วก็ติดเลย ครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ก็จะช้านิดหนึ่ง ว่าเป็นระบบออโต้ นี่ไง
โอ้
มาแล้วครับ
ติดแล้ว
สะดวกสบายถ้าใช้กับไฟคอกวัว เช้ามา แผงชาร์จลงระบบมันก็จะ สั่งตัดหลอดไฟให้ดับทันทีครับ อันนี้ใช้ระบบออโต้อันนี้ที่ระบบออโต้ก็จะเป็นแบบนี้
ตัวนี้ชุดหนึ่ง2,700 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ครับไม่รวมส่ง
ครับ
ก็เดี๋ยวยกดูก่อนหนักไหม
เบาไหมเบากว่าเดิมเยอะเลย
เจ้า
เนี่ยเบากว่าเดิมเยอะเลยครับ
ประมาณ กิโล นิด
ประมาณนั้นนะครับ
ๆครับพกพาสะดวกครับนี่กันน้ำกันฝนได้
แบ่งโซนอิสระเลย ครับ ไอตัวที่เรารีวิวมันจะเป็น พลาสติกชิ้นใหญ่ปิดเนาะ อันนี้มันจะเป็นที่ผมบอกว่ากล่องรุ่นนี้มันดีกว่ากล่องรุ่นนั้นเพราะว่า
ครับ
มันแบ่งอิสระได้เลย
ครับ
ตัวนี้สามารถเก็บพวกฟิวส์สำรองได้เนี่ยประโยชน์ของมันใช่
สามารถเก็บฟิวส์สำรองได้
อันนี้ผมเอาฟิวส์สำรองมาให้อยู่ ครับเพราะว่าตัวนี้จะมี protection ฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีการช็อตของโหลด
ครับ
ฟิวส์ก็จะขาด แล้วก็ใช้ฟิวส์สำรองเสียบไปได้อันนี้ก็ฟิวส์ลักษณะเดียวกันกับฟิวส์ปลั๊กไฟบ้านนะสามตาบ้านนะใช่
ฟิวส์ด้วย
ลองตัวฟิวส์ นี่ครับอันนี้เราใส่ให้10 แอมป์นะครับ ใช่
ฟิวส์ขาดก็คือไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยครับมันจะตัดระบบโหลดนะครับแต่ตัวนี้ยังทำงานอยู่
ครับ
แต่โหลดพวกนี้จะสั่งตัดทันที
อ๋อตัดนี่
กรณีหลอดไฟช็อตครับหลอดไฟช็อตพัดลมช็อตอะไรพวกนี้นะครับมันจะสั่งตัดทันทีพวกนี้ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบตทางเลือกเป็นลิเธียม
ครับ
ครับใช้กับระบบตัวเครื่องเสียง12 โวลต์ได้นะครับ
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ครับ นี่ก็ใช้ได้หมด อันนี้แผงจริงนะครับ เป็นแผงใหม่ 20 วัตต์
20 วัตต์
แผงเต็มวัตต์เต็มใหม่ครับ นี่ใหม่เอี่ยมเลย ครับ
ใช้เวลาชาร์จนานไหม
อันนี้จริงๆ มันชาร์จประมาณ 5 ถึง 6 ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับ ช่วงประมาณ 10 โมงถึงบ่าย 3 ก็เต็มแล้ว
ครับ
ครับ แล้วเราก็ชาร์จได้ด้วยใช้ได้ด้วยไปพร้อมกัน ครับ ไม่จำเป็นต้องชาร์จทิ้งไว้ก็ได้ แล้วก็เพิ่มเติมถ้าเราสมมติว่าแผงนี้เราติดอยู่กระท่อมปลายนา เราอยากเอานี่กลับบ้านเนาะ
ครับ
เราปลดแผงออก ปลดหลอดไฟออก ตัวนี้เราหิ้วไปชาร์จตามร้านมอไซค์ได้
อ๋อ
ครับ ให้เขาเปิดช่องนี้ออกนะครับ แล้วก็หนีบชาร์จได้เหมือนแบตเตอรี่มอไซค์เลยครับ
หนีบชาร์จตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเราก็เอาไปแคมปิ้ง เอาไปเดินทางพักแรมได้
อันนี้ไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุดครับ อันนี้ผมติดกาวให้แล้ว
โอเค
ครับ แล้วก็หลอดไฟในเซตนี้ก็จะมีหลอดไฟให้ไปด้วยนะครับหนึ่งชุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าท่านใดที่อยากได้เป็นหลอดไฟเป็นหลอด T อันนี้เรียก T LED เหมือนกัน จะเป็นราง อันนี้เขาเรียกหลอดราง T6 T8 จะเป็นหลอดรางเหมาะกับไอ้รถพวกรถพ่วงข้างที่ขายของกลางคืนไม่อยากจะแขวนหลอดกลมแบบนี้
ครับ
อันนี้ไปยึดเอาเคเบิลไทรัดก็ใช้ได้
ครับ
ครับ ก็มีหลายแบบหลอดไฟ ครับ อันนี้แต่ที่เราจัดเซตก็จะเป็นหลอดไฟกลม มันแขวนสะดวก
ครับ
แล้วก็กำลังวัตต์สูงให้แสงสว่างที่คมชัดตอนกลางคืน
นี่ครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ครับ ที่เบอร์โทรผม 0883673447 นะครับผม
ครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดแบรนด์
ครับ
ยังไม่ได้ติดแบรนด์
โอเค ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0883673447 ครับ นี่ คนละเครื่องนี่ คนละเครื่องเลย เอาไหมหมอตาล
ไม่เอาครับ
โอเค เดี๋ยวไปเปิดน้ำให้ทีมงานก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เนี่ย เอา เดี๋ยว